ได้ถึงเวลา เอ่อสิได้ทำบุญ มาเรียกขวัญ พระแม่โพสพ ผู้เป็น เอ่อผู้เป็นอาหารเลี้ยงชาวโลกชาว มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวง ที่ได้ถึงเวลาแล้วก็สิได้มาเรียกเอาขวัญ กลับเข้าไป ร่วมอยู่น้ำหมู่น้ำกัน เพื่อจะได้ทำบุญใหญ่ ก็ขอให้ อานิสงส์ส่วนใดที่มันถูกต้องและดีงาม พร้อมทั้งแม่โคศกขวัญเข่าขวัญน้ำที่ตกเหียเสียหายอยู่ไสก็ดี บัดนี้ลูกหลานที่ได้อัญเชิญ เอ่อให้มาร่วมหมู่อยู่น้ำกันด้วยเถิดสาธุ
มาหมดอำเภอทุ่งฝนด้วยเด้อเอา
มาเด้อขวัญเอ้ย
สีสี
ขวัญเราไป
มือนี้แม่นมือสันวันนี้แม่นวันดี วันสิทธิอมุตตโชค วันชาวโลกชื่นชม วันพระบรมกุกุสันโธธนะลงมาเกิดลงมาเปิดโลกา พระสัทธาผู้ก่อตั้งแต่นอพระอรหันต์ มารวมกันอยู่ในโลกจึงเป็นโชคปัตตภี ทานเศรษฐีปลูกเขาเอาใส่เหล้าในฉาง ยังมีนางนอนาถผู้ฉลาดเมืองคน